โก้ วศินเผยความลับเรื่องอ๋อม อรรคพันธ์ แม้แต่สื่อก็ไม่เคยบอกเพื่อนดาราคอนเฟิร์มเหตุการณ์เจ้าตัวลั่นยังไม่ได้ทำตามสัญญาเลยจากกรณีการสูญเสียพระเอกคนดังอ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตอย่างสงบในวัย สามสิบเก้า ปี หลังจากรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจตลอดระยะเวลากว่า สอง ปี โดยได้มีการพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมคืนแรกไปแล้ว วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ด้านโก้ วศินนักแสดงรุ่นน้องที่เคยร่วมงานกับอ๋อม อรรคพันธ์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่เคยบอกสื่อมาก่อนผ่านไอจีส่วนตัวว่า ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกก็เจอพี่เป็นพระเอกเลย ตั้งแต่อยู่โพลีพลัสจนออกมาเล่นละครด้วยกันอีกที่ช่องเจ็ด พี่จะอยู่ในความทรงจำของผมและทุกๆคนตลอดไป และมีเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยบอกสื่อเลย คือมีฉากบู๊ในละครเรื่องหนึ่ง โดยความที่เล่นบู๊ไม่ค่อยเป็น ผมต่อยพลาด โดนหน้าพี่อ๋อมจมูกหัก ผมมือสั่นน้ำตาคลอทำอะไรไม่ถูก พี่อ๋อมได้แต่บอกว่าไม่เป็นไร จนพี่ฟื้นตัว ผมก็ได้แต่ขอโทษพี่ไม่หยุด แต่พี่ก็ใจดีน่ารักกับผม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น วันนั้นผมจำได้เลยว่าสัญญากับพี่ว่า จากนี้จะเป็นทาสรับใช้พี่ตลอดชีวิตเพื่อชดใช้แล้วผมยังไม่ทันได้รับใช้พี่เลย หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีเพื่อนดาราเข้ามาคอนเฟิร์มเหตุการณ์ในวันนั้น และชื่นชมความน่ารักของอ๋อม อรรคพันธ์ อาทิเช่น จำได้เลยว่าพี่อ๋อมต้องไปโรงพยาบาล แล้วพวกเราถ่ายรอการแบบกังวลว่าพี่อ๋อมจะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏพี่แกก็กลับมาถ่ายต่อได้ แถมให้กำลังใจทุกคนที่ตัวเองก็เจ็บอยู่ ยังจำช็อตนั้นได้เลย พี่อ๋อมน่ารักมากจริงๆเพิ่งนึกถึงเรื่องที่เธอเล่าเมื่อกี้นี้เลย จำฉากนี้ได้ ซึ่งพี่อ๋อมก็ใจดีมากๆ